คลิปนี้ผมก็อยากมาขอบคุณตัวเองใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเอง ผมก็ต้องเล่าก่อนว่า แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เลิกงานเสร็จแล้วเราก็พอเลิกงานแล้วก็มาเล่นเกมเล่นเกมเล่นไถ TikTok ไปวันๆแกวิ่งไล่ตามหาความรักวิ่งทุ่มเทให้ความรักในกับผู้หญิงตลอดเวลา หลังจากวันนั้นมาผมก็เริ่มฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยถ้าเรามีชีวิตแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เราจะพัฒนาไปข้างหน้าได้ยังไงวะใช่ไหมจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวกูไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ ที่แบบวิ่งไล่ตามผู้หญิงต้องเล่นเกมเขาต้องง้อต้องนู่นต้องนี่นะผมตัดเลย ผมกลับมารักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเอง ตอนนั้นอะแต่ก่อนอะผมไม่มีความมั่นใจเลยแบบถ้าอยู่ในที่ทำงานนะกลัวกลัวทุกอย่าง กลัวคนนู้นคนนี้ไม่เคยนำเสนอความคิดเห็น แต่พอผมได้รักตัวเองมากขึ้นเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ผมก็มีคำว่า self confidence คือการตัดสินใจการเห็นปัญหาแล้วก็กล้าพูดกล้าคุยกับคน ผมยอมรับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ introvert มากๆ คือแบบไม่กล้าสื่อสารไม่กล้าพูดนู่นพูดนี่ เพราะรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกกลัวนะเวลาจะทำความรู้จักคนใหม่ๆ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่กลัวแล้ว ผมเนี่ยเจอหน้าใครนะทักทายทำความรู้จัก เพราะว่าเรามีคำว่าเห็นคุณค่าตัวเองและรักตัวเองที่สำคัญเนี่ยหลายคนจะวิ่งไล่หาความรัก แต่ผมเนี่ยปรับเลยว่าเอ้ยเรากลับมารักตัวเองมากขึ้น เราทุ่มเทให้กับตัวเองดีกว่า เราจะได้มีอนาคตที่เราวาดฝันไว้ ผมเห็นเป้าหมายผมชัดเจนแล้วนะ ผมก็เลยมาฝึก skill การสื่อสารเนี่ยมันเป็น skill and future นะครับของอนาคตเลย การทำคลิปอะไรต่างๆเหมือนกัน การแชร์ความรู้มันทำให้เราสื่อสารได้ดีมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกพูดภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นแต่ก่อนผมอาจจะคิดว่าเอ้ยเราต้องพูดได้หลายประโยคกว่านี้ก่อน เก่งกว่านี้ก่อน ค่อยออกมาทำแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ละ ผมพูดได้กี่ประโยค ผมคิดอะไรออก ผมก็มาทำเลยนะ มันเป็นการที่ลองผิดลองถูก ลองไปเลย ล้มเหลวไม่เป็นไรทำใหม่นะ ทุกที่ผมก็ทำต่อเนื่อง เรื่องของวินัยผมก็ทำให้เห็น ผมไม่ได้ว่าผมจะมานั่งพูดแต่แรงบันดาลใจอย่างเดียว แต่ผมอยากทำให้ตัวเองได้เห็น ผมไม่ไปแข่งกับใครในช่อง TikTok หรือ YouTube หรืออะไรต่างๆ ผมไม่มีคู่แข่ง เพราะว่าผมแข่งกับตัวเอง ผมเห็นตัวเองได้ลงมือทำเนี่ยผมก็ขอบคุณตัวเองมากๆ และในทุกๆวันนะ ผมเนี่ยมีมาตรฐานของตัวเอง เราไม่ไปแข่ง เราไม่ไปสู้ เพราะว่ารู้สึกมันเหนื่อย การสู้กับคนอื่นแต่ถ้าการที่เราชนะกับตัวเองทุกวันเนี่ยมันโคตรมีความสุขเลย มันเลยทำให้ผม enjoy กับการทำคลิปทุกๆวันด้วยนะ ผมก็ยังบอกสุดท้ายผมก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองนะ จนถึงวันนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อคลิปแบบมืออาชีพเหมือนคนอื่นก็ตามนะ แต่ผมขอบคุณตัวเองมากๆจริง เจอกันครับทุกคน see you in the next video ครับ